ตอนนี้เรามาถึง วัดป่าวังน้ำเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พามาชม บารมี พระอาจารย์ใกล้ๆ
ลูกหลวงพ่อบอกว่าใครเป็นลูกศิษย์ท่าน จะรวยทุกคน
ญาติธรรมที่มา สักการะ อาจารย์สุริยันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวังน้ำเย็น พาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้มี ญาติธรรมมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมบารมีของพระอาจารย์ใกล้ๆนะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้านะครับ ด้านนี้รู้สึกว่าคนจะเต็มแล้วนะครับ บรรยากาศภายในวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับ พระอาจารย์สุริยันต์โฆสปัญโญ เกจิชื่อดังของจังหวัดมหาสารคามครับ กำลังเดินข้อหัวให้ ญาติธรรม ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นของพระอาจารย์สุริยันต์โฆสปัญโญนะครับ ตอนนี้พระอาจารย์ท่านกำลัง ข้อหัวให้กับ ญาติธรรมที่มาร่วมงานนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ ตอนนี้พระอาจารย์ท่านก็เดินเข้ามาใกล้แล้วนะครับ
สาธุ